นี้เราอยู่กับช่องไม่ไม่เน็ตเอ้ยไม่ใช่
มาไม่มีช่อง
เออไม่มีช่องนะ
ตรงพี่เนบ้างเลย
เฮ้ยเหรอ
อ่ะถือไป
มามามาทุกคน เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับช่องที่มีหน้าเรานะ มันไม่ไปแฮะ ตัวหนัก <laughs> อย่า มา วันนี้เราถ่ายคลิปนานหน่อยนะทุกคน
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่เราอยู่กับช่อง เน็กหน่อยนะ
ไปเร็วๆเลย พูดอยู่ได้
พี่เนเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยนะ
เอ๊ะเป็นเพื่อนไง มีกางเกงในเลยอ่ะงั้นพี่เนจะถ่ายตอนพี่เนตก
เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนพี่เนตกนะคะ ไปเลย มาจบคลิปมาดูกัน